วัยรุ่นเนี่ยมักจะเห็นว่า ในเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าอยากทราบว่ามีผลกระทบต่ออวัยวะภายในอย่างไรบ้าง
ขอบคุณครับ นี่ครับวัยรุ่นไม่เคยรู้เลยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องยากนะ ใครว่าง่าย ลองนึกดูสิน้องเป็นผู้ชายถ้าน้องไม่เคยมีประสบการณ์เลยน้องจะเข้าไปสัมผัสความรักที่ลึกซึ้งเธอน้องรู้ไหมว่ามุมตกมุมกระทบเป็นยังไง คำตอบก็คือเวลาที่เรามีกิจกรรมเรื่องนั้นเราก็ต้องมีการใช้อวัยวะของฝ่ายหนึ่งกับอวัยวะอีกฝ่ายหนึ่งไอ้คำว่าอวัยวะนี่เป็นอวัยวะที่มี S นะ คือมันมากกว่าหนึ่งนะครับคือการกระทำในเรื่องที่เกี่ยวกับทางเพศนั้นมันก็ต้องรู้ว่าถ้าทำไปผิดจังหวะผิดประเภทไม่สะอาดหรืออะไรต่างๆโรคภัยไข้เจ็บตามมาไหมครับ ตามมาถ้าเกิดเสียดสีมากไปเป็นแผลถลอกก็ด่างดำใช่ไหมครับ อ้าวจริงเปล่าล่ะ หรือว่าไม่จริงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะมีแน่นอน เพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงไม่ต้องถามนะครับว่าถ้าเกิดหนูเลิกกับแฟนแล้วแล้วหนูเคยมีแฟนใหม่เขาจะรู้ไหม เขาอาจจะมองไม่ออกครับแต่เมื่อถึงเวลาเขารู้แน่นอนครับเพราะอวัยวะเปลี่ยนไปแน่นอนครับ
รักคืออะไร